สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมอ่ะวันนี้ผมจะมาดูเรดโอ๊กฤดูฝนกันครับ บางเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเรดโอ๊กทำไมมันยืดอ่ะยืดไม่ยืดเป็นเพราะอะไรเรดโอ๊กทำไมซื้อมาตอนที่ซื้อเขาบอกว่าแดงจ๋าเลยมาถึงทำไมไม่แดง ผมจะมาดูครับว่าเรดโอ๊กยืดไม่ยืดไม่ยืดหรือไม่ยืดขึ้นอยู่กับอะไร แล้วก็ ใบแหลมใบใหญ่ขึ้นอยู่กับอะไร แล้วก็สีเข้มสีอ่อน บางทีซื้อสีเข้มมาทำไมสีมันถึงไม่เข้ม มันเป็นเพราะอะไรได้บ้าง เดี๋ยวพามาดูครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ แล้วมาดูเรดโอ๊กฤดูฝนกันครับ เริ่มกันจากตรงนี้เลย ไล่รุ่นเรดโอ๊กไปเลย อ่ะ นี่ก็คือเรดโอ๊กนะครับ ที่สวนจะเน้นใบใหญ่ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรดโอ๊กหรือ กรีนโอ๊กผมจะเน้นใบใหญ่ ตรงนี้ใบเล็กหรือใบใหญ่ที่เพื่อนๆใช้กันหรือที่ผมใช้กันก็แล้วแต่เนี่ยฮะ มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ที่เราใช้ครับ อ่า ถ้าแม่ค้าสลัดโรจะไม่ค่อยชอบใบใหญ่ เพราะเขามองว่าบาง อันนี้เป็นเฉพาะบางคนนะครับ เขาบอกว่ามันห่อยากมันใหญ่ แต่ถ้าใบใหญ่เราก็แต่งห่อได้นะครับ อันนี้ผมก็ทำสลัดโรเป็นนะครับ <laughs> ก็เลยนิดหน่อย อืม ถ้าใบมันใหญ่ก็แต่งเอา แค่นั้นครับ ทีนี้ ใบแหลมกับใบใหญ่ต่างกันยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปใช้อะไร อย่างผม ผมส่งร้านอาหารญี่ปุ่น ผมส่งโรงแรมเนี่ย เขาไปแต่งจานครับ ใบใหญ่มันก็ย่อมดีกว่าใบเล็ก เพราะมันเห็นชัดๆ เน้นๆไปเลยครับ อืม แค่นั้นครับ ตรงนี้ผมปลูกตามออเดอร์ร้านครับ ร้านชอบแบบไหน อย่างฟินเล่เนี่ย หลายคนปลูกห่อเนาะ ของผมไม่ห่อ เพราะร้านที่ผมส่งเขาเน้นไม่ห่อ ผมก็ตามใจร้านครับ แค่นั้น ตามใจลูกค้า อ่า ทีนี้หมดไปนะครับสำหรับ อ่า ใบแหลมใบใหญ่ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ครับ ต่อมา สี สีเข้ม สีอ่อน อ่า มันมีครับเรดโอ๊กที่มันเป็นสีแบบอ่อนๆเรื่อๆแลดูสวยงาม แล้วก็เรดแบบของผมเนี่ย สีจะเข้ม บางคนก็ยิ้ม เนี่ยสีเข้ม <laughs> ที่มันไม่เข้ม มันมีเหตุผลครับ ก็คือ ผักสีแดงเนี่ยฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรดโครัลหรือเรดโอ๊กก็แล้วแต่ที่เราปลูกกันเนี่ย เอ้ย อย่างหนึ่งเดี๋ยวเรดโอ๊กห่อผมจะจะพูดด้วย ก็คือขึ้นอยู่กับแดดครับ ถ้าแดดพอเพียงพอสีจะออกม่วงเลย ถ้าพันธุ์ที่ผมปลูกนะจะออกม่วงแล้วตรงกลางก็จะออกปลายเขียวนิดๆ มันจะเป็นอย่างนั้น ในตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมปลูกนะ แต่ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอย่างเพื่อนๆถามผมว่ามีเรดโอ๊กไหมพี่มี อ่าผมส่งรูปไปมันแดงเลย แต่เพื่อนๆปลูกไปพี่มันไม่แดงเลย ของผมตอนนี้ก็ไม่แดงนะครับ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งของเรดโอ๊กที่แดงหรือไม่แดงขึ้นอยู่กับแดดครับ แดดไม่พอสีไม่ออกนะครับ สังเกตง่ายแดดไม่พอเป็นยังไง กรีนโอ๊กจะยืดเนี่ยยืดยืดไม่อายใครครับเนี่ยยืดเลยยืดหมดครับเนี่ยแต่ก็ก็ขายได้ ฟินเลเจอแดดไม่พอเนี่ยเห็นไหมฮะแต่พอเริ่มมีแดดเขาก็จะเริ่มฟูเอง แต่ก็จะมีโคนอยู่ตรงนี้ด้วยก็ไม่เป็นไรก็ขายได้ ไม่ต้องห่วงครับ ปล่อยไปเลยเดี๋ยวขายได้แลดูตอนนี้ไม่สวยครับ แต่พอโดนแดดไปสักระยะเขาจะฟูเต็มกล่องเอง แต่เรดโอ๊กถ้าเพื่อนๆปลูกโรงเรือนของเพื่อนๆเนี่ย มุมใดที่โดนแดดน้อยโดนแดดมาก ถ้ามุมไหนโดนแดดน้อยๆใส่เรดโอ๊กไปเลยครับ เพราะว่า มันอยู่ได้ มันเอออีกอย่างหนึ่งเรดโอ๊กยืดกับไม่ยืด เมื่อก่อนเลยผมขอย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนน่าจะยุคโควิดแล้วกันช่วงนั้นนะผมมียืดด้วยนะครับ ยืดหรือไม่ยืดสำหรับเรดโอ๊กสายพันธุ์นะครับมีผลที่ผมปลูกเนี่ยอย่างที่ผมให้เพื่อนดู กรีนโอ๊กผมยืดฟินเลผมยืดแต่เรดโอ๊กผมไม่ยืดอืมก็เป็นกระสายพันธุ์ด้วยนะครับตรงนี้ยืดไม่ยืด แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเพื่อนๆปลูกเรดโอ๊กแล้วมันห่อ มันห่อตรงกลางเหมือนกระหล่ำเนาะอ่าผมเจอเยอะหลายคนถามมา มันห่อทำไมมันห่อล่ะพี่ ผมตอบแบบ ตอบแบบภาษาผมเนี่ยนะ ก็คือ เรดโอ๊กพันธุ์ที่เพื่อนๆซื้อมาน่ะมันไม่เหมาะกับช่วงที่เพื่อนๆปลูกกันแหละเพราะว่าเวลาเราไปซื้อเราอยากได้ตัวนี้ แต่เราไม่ได้ถามเขาว่าตัวนี้มันเหมาะกับช่วงนี้ไหมหรือเขาไม่ได้บอกกับเราว่าช่วงนี้ไม่เหมาะกับ ฤดูนี้ไม่เหมาะกับเรดโอ๊กตัวนี้นะอืมบางทีก็มีสองแง่ให้คิดเราคิดว่า อุ้ยเรดโอ๊กเนี่ยอย่างนี้รูปที่ถ่ายมามันอาจจะถ่ายตอนช่วงฤดูหนาวหรือช่วงฤดูร้อนหรือช่วงฤดูฝนที่มันเหมาะสำหรับเรดโอ๊กตัวนั้นแต่พอเรามาลงฤดูเนี้ยมันกลับห่อตรงกลางแต่เวลาห่อไม่ยากนะครับวิธีแก้ก็คือ พรางแสงให้มากกว่าเดิมมันจะค่อยๆคลี่แต่ใช้เวลาหน่อย ก็เปลี่ยนสายพันธุ์ครับเพราะว่าสายพันธุ์ที่เพื่อนๆปลูกแล้วมันห่อเนี่ยมันน่าจะปลูกเหมาะสมกับช่วงฤดูที่เป็นหน้าหนาวไม่ใช่ช่วงที่เป็นฤดูฝนฤดูที่แดดแรงเพราะส่วนใหญ่เวลาเรดโอ๊กที่ห่อเนี่ยมันจะห่อช่วงที่แดดแรงๆถ้าแดดแรงๆเนี่ยสังเกตนะฮะมันจะห่อ อืมตัวนั้นก็ดูผมมองว่าเป็นที่สายพันธุ์เขาครับก็ปรับใช้เอาครับมันไม่มีอะไรยากหรอก เพราะว่าอย่างของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือเมล็ดพันธุ์เนี่ย ผมจะขยับตามฤดูกาลครับผมไม่ได้แช่อย่างเดียวแต่ตอนนี้ผมแช่มีอย่างเดียวคือกรีนโอ๊คครับผมปลูกเป็นบิ๊กกรีน ปลูกแช่ยาวเลยบิ๊กกรีนข้อเสียก็คือถ้าอากาศร้อนอย่างฤดูร้อนเนี่ยใบเขาจะแข็งหน่อย แค่นั้นเลยครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาส่วนบิ๊กกรีนยืดไม่ยืดครับ แต่วันนี้ก็เลยพาเพื่อนมาดูเรดโอ๊คครับว่า ปัญหาอ่ะอย่างแรกใบแหลมกับใบที่ไม่แหลม เป็นขึ้นกับสายพันธุ์ครับอย่างที่สองเรดโอ๊กมันมีใบเข้มเอ้ยสีเข้มกับสีอ่อนนะครับแต่ถ้าเราซื้อสีเข้มมาเหมือนของผมเนี่ยสีเข้มแต่ตอนนี้มันไม่เข้มเพราะว่ามันไม่มีแดดแดดไม่ถึงมันก็เลยไม่เข้มแค่นั้นครับ ส่วนเรดโอ๊กที่ปลูกไปแล้วใบมันห่อตรงกลางเหมือนกระหล่ำเนี่ยมันไม่เหมาะกับ ฤดูนั้นสายพันธุ์นั้นไม่เหมาะกับช่วงนั้นแค่นั้นครับก็ปรับใช้เอาในส่วนตรงนี้อย่าไปคิดยึดติดตรงที่ว่า ผักหน้าหนาวมันสวยแล้วฤดูอื่นไม่สวยของผมช่วงนี้ฝนตกตลอดที่ผ่านมา ไม่ค่อยตกหรอกครับตกเบาๆแต่ว่า มันไม่มีแดดเลยมันก็เลยออกมาสภาพนี้ฮะเรดโอ๊กก็แลดูสวยแล้วกันกรีนโอ๊กมองไกลๆก็สวยแต่พอไปดูใกล้ๆนะครับ ยืดแต่ยืดดีนะครับผมขายก็ขายทั้งยืดน้ำหนักดีด้วยครับเพราะมันยืดโคนมันใหญ่ ก็ขายราคาเดิมครับยืดไม่ยืดผมก็ขายราคานี้แหละแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามบอกกับเพื่อนๆว่าเวลาเราขายผักเนี่ย อย่าคิดว่าเฮ้ยผักขี้เหร่ผักสวย เพื่อนๆต้องมองอย่างหนึ่งเชฟหรือร้านอาหารเขาเข้าใจเขาว่าในแต่ละช่วงฤดูของปีเนี่ยผักสภาพเป็นแบบไหนเขาเตรียมรับมืออยู่แล้ว แล้วที่สำคัญเราคนปลูกเราก็เตรียมด้วยว่าช่วงนี้ฤดูแบบนี้ทำยังไงผักเรามีตลอดผักเราสวย ผักเราโอเค แค่นั้นนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพาเพื่อนมาดูเรดโอ๊กในช่วงฤดูฝน ปัญหาคาใจต่างๆ ผมก็เคลียร์ในส่วนที่ผมคิดว่าเออมันมีแค่นี้แหละ หรือถ้ามันมีนอกเหนือกว่านี้เพื่อนๆพิมพ์ถามมา ถ้ามันสั้นผมตอบไปเลย แต่ถ้ามันยาวผมทำคลิปให้ดูแบบนี้อ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ